ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออยนะคะ
ทิพย์ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องที่เราอยากจะพูดกันมาตั้งนานแล้ว แต่ว่ายังไม่มีโอกาส
ใช
นะคะ
่
เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทิพย์เนี่ยมีประสบการณ์ตรงเลยนะคะ นั่นก็คือเรื่อง
สิวสเตียรอยด์ค่ะ
ใช่ค่ะ สิวสเตียรอยด์นะคะ วันนี้สมัยนี้คนเป็นกันเยอะมาก เพราะว่าเหมือนแบบไปใช้ครีมตาม
ใช่ใช่ ในที่เขาลงโพสต์กันที่เป็นครีมกวนเองอะค่ะทิพย์เรียกอย่างนี้
ครีมตัวเองใช่ ซึ่งแบบเขาก็จะเคลมว่าแบบช่วยให้หน้าขาวนู่นนี่นั่นมันขาวจริงใสจริงนะ เพราะว่ามันมีส่วนผสมที่เรียกว่า
ใช่ สเตียรอยด์
สเตียรอยด์นั่นเองนะคะ และผลของสเตียรอยด์ถ้าใช้ไปนานๆมันจะเป็นยังไง
ก็คือว่าตัวสเตียรอยด์ค่ะ ถ้าเกิดใช้สะสมไปนานๆเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยแพ้ทุกอย่างนะคะ ตอนแรกน่าจะใสเนียนกิ๊กจริงค่ะ ทั้งขาว ทั้งไม่มีสิวใช่ไหมคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอใช้แล้วสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยแพ้ ไม่ว่าจะเป็นแพ้ครีมกันแดด แพ้เครื่องสำอาง และในที่สุดนะคะ ก็จะแพ้เหงื่อตัวเองอะค่ะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่ประเทศไทยจะห้ามไม่ให้เหงื่อออกใช่ไหมคะ
ก็คือเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใช้ครีมที่มีสเตียรอยด์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายมากเลยนะคะ แล้วถ้าทีนี้ถ้าเกิดว่าเกิดพลาดไปแล้วได้ลองไปใช้ครีมที่มันดันมีส่วนผสมของสเตียรอยด์แล้วอย่างเงี้ยเราจะรักษายังไงนะคะ วันนี้ทิพย์เนี่ยมีประสบการณ์ตรงเลยที่แบบโดนสเตียรอยด์มาเล่าถามก่อนแล้วกันว่าตอนนั้นน่ะทิพย์ไป
ตรงเลยค่ะ
เริ่มแบบเป็นสิวสเตียรอยด์ได้ไง
ก็คือเริ่มจากว่าน้องสาวอะค่ะเอาครีมมาให้ลองใช้เพราะว่าไปซื้อมากับเพื่อนด้วยความที่เขาไว้ใจเพื่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะแบบว่าเออครีมของเพื่อนน่าจะปลอดภัยซึ่งตัวทิพย์เองเนี่ยปกติแล้วจะเป็นคนที่แพ้ง่ายแล้วถ้าเกิดใช้ครีมอะไรที่ไม่แพ้เนี่ยก็จะรู้สึกว่าเออครีมนี้ดีจริงๆไม่ได้อยากหน้าขาวหน้าใสอะไรมากแค่ รู้สึกว่าครีมไหนใช้ไม่แพ้ก็โอเคแล้วก็เลยมาลองใช้ดูน้องสาวบอกว่าเอ้ยครีมนี้มันดีนะก็เลยเอามาลองใช้ปรากฏว่าเฮ้ยมันดีเนาะแบบหน้าเราก็ไม่แพ้
หน้าเนียนเลย
เนียนด้วยใสด้วยแถมแบบเออขาวขึ้นด้วยเออก็ดีก็เลยอ่ะลองใช้มาเรื่อยๆค่ะก็ใช้มาจนครบ3ปีหลังจากนั้นก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเริ่มเป็นสิวแล้วอ่ะตอนแรกสิวยังไม่เกิดก่อนจะแพ้ตัว ครีมกันแดดแล้วก็แพ้ตัวอะไรนะฟาวเดชั่น รองพื้น
ก็คือเหมือนว่าใช้อะไรก็แพ้หมดเลย
ใช่ แล้วก็ไปโทษว่ายี่ห้อนี้ไม่ดี
คือไปแพ้คือโทษว่าเราอะแพ้ฟาวเดชั่นตัวนั้น
<laughs> ใช่ใช่แพ้กันแดดยี่ห้อนี้ไม่ดีอีกแล้วซึ่งจริงๆแล้วหารู้ไหมว่าไอ้ครีมที่เราใช้เนี่ยแหละมันคือเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผิวเราอะแพ้ง่าย
แต่ อ๋อโอเคแล้วทีเนี้ยตอนนั้นทิพย์รู้ได้ไงว่าแบบเฮ้ยเราน่าจะเริ่มเป็นสิวสเตียรอยด์แล้วล่ะแล้วอาการมันเป็นยังไงบ้าง
คือตอนแรกไม่รู้ก็คิดว่าเออแพ้ทั่วไปแต่คราวเนี้ยได้มาเจอใน Facebook อะค่ะก็เห็นคนแชร์ว่าเป็นสิวสเตียรอยด์ก็เริ่มงงสิวสเตียรอยด์คืออะไรก็เลยไปศึกษาคราวนี้ก็อ้าวชัด เป็นนี่หว่าเพราะว่าเริ่มแพ้ของแล้วไปโทษอย่างอื่นอะไรเงี้ยก็พอมาอ่านเรื่อยๆเอานี่มันอาการฉันเลยนี่ก็เลยคิดว่า ครีมนี้แหละครีมนี้แหละแน่ๆก็เลยตัดสินใจเลิกใช้แล้วก็รู้ด้วยนะคะเพราะว่าในรีวิวเวลาที่เขาอ่านมาเขาก็จะบอกด้วยนะคะว่าถ้าเกิดใช้สเตียรอยด์แล้วหยุดใช้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงก็คือสิวจะเห่อขึ้นมาก
อืม อือหือ อืม อืม
ก็ทำใจ
แล้วพอก็แล้วคือแล้วพอตอนนั้นพอหยุดใช้ปุ๊บแล้วมันเป็นไงคือขึ้นเลยป่ะแบบเห่อะ
มันค่อยๆก่อนคือของทิพย์มันจะขึ้นมาตรงแถวๆคางก่อนจะค่อยๆขึ้นก็เอ๊ะ
อืม
มันคงเริ่มขึ้นแล้วแหละแต่ก็เอ้ยแสดงว่าเรายังขึ้นไม่เยอะเนาะเรายังดีเพราะว่าเราดูในรีวิวที่เขาเป็นสิวสเตียรอยด์คือเป็นกันเยอะมาก
อืม
เราก็เอ้ยเราเป็นแค่คางเองสักพักพอเป็นคางปุ๊บเริ่มขึ้นมาแล้วคราวนี้ขึ้นทุกรูขุมขนเลยค่ะน่ากลัวมาก
คือแบบพรึบแบบเต็มหน้าเลยเออเออแต่ออยจำได้คือตอนนั้นเราเห็นหน้าแกคือแบบว่า
ใช่ใช่
คือมันทุกอนูจริงนะเออ
เฮ้ยมันน่ากลัวมากมันแย่มันทั้งมันไม่ใช่แค่เรื่องเป็นสิวอะค่ะมันเป็นกระทบหมดความมั่นใจเรื่องงาน
เออ เออ เออเออตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ความรู้สึกคือแย่มากเพราะว่าร้องไห้ค่ะร้องไห้
อืมอืมเฮ้ยเราเข้าใจอ่ะเออเออ
แทบ ทุกวันเลยคือมันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องร้องไห้เพราะไม่สวยเพราะว่าเป็นสิวเราไม่สวยแต่มันเป็นเรื่องของ
อืม
เวลาไปเจอคนอื่นอ่ะมันเหมือนเราเป็นคนไม่สะอาดด้วยอ่ะเป็นสิวมันจริงๆแล้วแบบจะรู้ไหมว่าจริงๆบางทีอ่ะฉันล้างหน้าสะอาดกว่าคนหน้าใสๆอีกแต่
อืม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  อืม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  ด่าด่าด่าเราเปล่าไม่ใช่
เรา อ๋อไม่คือ สะอาดแหมก็คือว่าเป็นสิวแล้วมีประสบการณ์หนึ่งที่ฝังใจมากคือทิพย์เป็นพนักงานขายของอยู่ที่เกาหลีใช่ไหมคะแล้วก็คือขายสมุนไพรแล้วเราก็บอกเขาว่าเนี่ยถ้าเกิดทานแล้วเนี่ยจะช่วยดีท็อกซ์แล้วผิวเนี่ยก็จะดีขึ้นก็จะใสแล้วลูกค้าสวนมาถามว่าทานแล้วจะเป็นแบบน้องหรือเปล่า
อืม อืม
แทบจะร้องไห้ตรงนั้นนะคะคือ เฮ้ยไม่ได้อยากเป็นสิวอะคือแพ้ครีมแต่แบบว่า
อืมอืมอืม อืม
เราก็ตอบอะไรไม่ได้อะเพราะหน้าเราก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคือแบบ แทบอยากจะลาออกจากงานเลยรู้ป่าวว่าแบบเฮ้ยมันไม่โอเค
อืมเออมันแย่เนอะเราเข้าใจคือเนอะเฮ้ยทุกคนคงเข้าใจแหละคือแบบบางทีเราเป็นสิวแค่แบบเม็ดเดียวอะ
ใช่
ยังไม่กล้าออกจากบ้านเลยอะยังแบบเออยังมันไม่มั่นใจแล้วคิดดูถ้าแบบเป็นสิวแบบข้างหน้า
ทางหน้าค่ะ ทุกรูขุมขนจริงๆแล้วคืออ๋อมันอีกอย่างหนึ่งด้วยมันไม่ใช่แค่เป็นสิวนะแต่หน้ามันจะบวมขึ้น
เออจริงจริง อ๋อ
อันเนี้ยตรงๆเลยเพราะว่ามันเหมือนแบบหน้าอักเสบอะเป็นสิวอะแล้วมันเป็นพอมันเป็นทุกรูขุม
อืมอืมอืมเข้าใจมันเหมือนแบบปะทุไปทางหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มันปะทุเลยทำให้หน้าดูบวมขึ้นเลยทำให้ทิปดูอ้วนขึ้นมีช่วงหนึ่งที่คนถามว่าทำไมอ้วนขึ้นหรอบวมจังอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเปล่ามันเป็นเพราะ
อ่าฮะ
หน้าปะทุคือมันร้อนอะเป็นสิวอะ
อ๋อ
บวม
อืมอืมแล้วเริ่มแรกอะ พอรู้ว่าเป็นสิวสเตียรอยด์แล้วแกรักษาไง
ก็รักษาแบบยังไงอะตอนแรกก็คืออะหยุดใช้แล้วก็พยายามใช้อะไรที่อ่อนๆเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าผิวตอนนั้นอะผิวเราจะ
อืม
แพ้ง่ายแล้วพอหยุดใช้ปุ๊บสิวมันก็เริ่มขึ้นเริ่มขึ้น
อืม
และ หลังจากนั้นทิปอะก็ปกติก็คือมีเครื่อง GS หรือเครื่องไถหน้าค่ะอยู่แล้ว
อืมนี่อันนี้ค่ะ
ใช่มีเครื่องนี้อยู่แล้วก็เลย ก็เลยแบบว่าลองเอามาใช้เพราะว่าเรารู้คุณสมบัติอยู่แล้วว่า มันช่วยเกี่ยวกับเรื่องดีท็อกซ์หน้าแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดอ่านจากรีวิวอะเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันคงจะช่วยทำให้แบบหน้าเราดีขึ้นและหายเร็วขึ้นก็เลยลองใช้
อือฮึ อืม
ก็เขาบอกกันว่าใช้จริงๆอยากใช้ทุกวันเลยค่ะแต่จริงๆก็คือใช้วันเว้นวันคือสูตรทิปนะคะทิปก็ใช้วันเว้นวันเพื่อให้มันหายเร็วที่สุดหลังจากนั้นหน้าก็ค่อยๆมันก็ยังขึ้นแหละเพราะมันดีท็อกซ์เนาะเรายังมีของเสียที่อยู่ข้างใต้ผิวเยอะมากเพราะว่าสิวสเตียรอยด์มันคือการกดไม่ให้สิวขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันก็ยังมีเชื้อสิวอยู่ข้างใต้อยู่พอเราใช้ตัวนี้ปุ๊บ
อือฮึ อืมอืม อือฮึ
มันก็จะ ค่อยๆผลักออกมาสิวก็ขึ้นมาค่ะ
อืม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 
ไม่ใช่บางคนแบบว่าเฮ้ยทำไมใช้แล้วสิวขึ้น
เออแล้วสิวขึ้นอืม
ปกติแสดงว่าผิวข้างในคุณยังไม่สะอาด ตัวนี้ก็ค่อยๆดันออกมาเพราะว่าตอนนั้นสเตียรอยด์เต็มหน้าเลยออกมาประมาณเดือนถึง2เดือนแล้วหลังจากนั้นก็
อืม
ความปะทุเยอะๆก็เริ่มค่อยๆบางลงบางลงแต่ก็ยังเป็นสิวอยู่นะคะแล้วต่อไปก็ค่อยๆเหลือแบบไม่กี่เม็ดแต่ก็ยังมีทิ้งรอยเอาไว้หลังจากนั้นทิพย์ใช้เวลารักษาทั้งหมดประมาณ
อืม อือฮึ
6-8 เดือนนะคะ
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่บางคนอาจจะมองเฮ้ย 6-8 เดือนมันนาน
อืมอืมอืม
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดปกติสิวสเตียรอยด์เนี่ยจะหายไปถ้าเกิดหลังจากที่เราหยุดใช้นะคะอย่างทิพย์เคยใช้ครีมสิวสเตียรอยด์3ปีการที่จะหายไปแบบธรรมชาติเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 5-6 ปี
อืมซึ่งแบบ
double
เออเหลือแค่แบบ6-8เดือนนี่แบบโอเคมากๆแล้วอะนะคะคือ
ใช่
เห็นบอกว่าตอนนั้นคือกดสิวออกมาแบบคือเลือดนี่คือ
เลือดเป็นสีดำ
เออ
ตกใจมากคือพอไปกดสิวมาปุ๊บบีบออกมาเลือดข้างใต้อะค่ะมันเหมือนเป็นกระเป๋อเป็นรูขุมขนของเราอะเนอะ
อืม
แล้วพอมันดันออกมาเลือดออกมาเป็นสีดำตอนแรกกดออกมาเป็นหัวสิวแล้วก็สีแดงก่อนแล้วข้างใต้ค่ะเป็นดำขึ้นมาคือแบบ
น่ากลัวมากอะเออ
สยองมาก <laughs> สยองจริงๆ
ใช่คือแบบเออแล้วคือผลหลังจากการที่แบบรักษาด้วยแบบเครื่อง GS รักษาสิวสเตียรอยด์ด้วยเครื่อง GS แล้วคือเป็นยังไงบ้างคือผิวแข็งแรงขึ้นหรือว่ายังไงอืม
ผิวแข็งแรงขึ้นคือผิวดีขึ้นตอนแรกก็สิวลดลงแล้วก็พวกรอยแผลเป็นค่อยๆค่อยๆหายไปนะคะค่อยๆดีขึ้นนะคะก็อย่าง
อืม
ถามว่าจะเร็วเหมือนไปเลเซอร์ไหมมันก็คงไม่ใช่อ่ะเนาะแต่อันเนี้ยก็คือเร็วขึ้นกว่าที่จะรอให้มันหายเองไปโดยธรรมชาติอะค่ะแล้วก็ผิวแข็งแรงขึ้นอย่างที่ทิพย์บอกไปตอนแรกใช่ไหมคะว่าปกติแล้วผิวทิพย์เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วไปเจอครีมสเตียรอยด์พอใช้แล้วรู้สึกไม่แพ้ก็เลยดีแต่พอหลังจากที่ใช้เครื่อง
อืมอืมอืม อืม
GS อะค่ะแล้วสิวสเตียรอยด์หายแล้วตอนนี้ผิวทิพย์ใช้ครีมอะไรก็ได้แข็งแรงขึ้นจากตอนผิวเดิมที่เป็นมาอีกซึ่งเอาจริงรักเครื่องนี้มากเพราะว่ามันทำให้หน้าแบบดีขึ้นจริงๆคือจริงบอกเลยว่าเครื่องนี้ควรมีเพราะว่าถ้าเกิดเราไปรักษามันมีคลินิกค่ะที่รักษาสิวสเตียรอยด์แต่ทิพย์เคย
อืม อืม
search แล้วเพราะว่าอยากหายเร็วอะเนาะใช้เวลาประมาณ6 สัปดาห์
อืม
โอเคของทิพย์6 เดือนอันนั้น6 สัปดาห์ใช่ไหมคะแต่ค่ารักษาค่ะประมาณแสน 120,000
ซึ่งแพงมากถ้าเทียบกับการใช้เครื่องนี้นะคะ
ใช่
ก็เอาเป็นว่าวันนี้เนาะทิพย์ก็ได้มาเล่าแบบประสบการณ์ตรงให้เราฟังแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่เป็นสิวเนาะไม่ว่าจะเป็นสิวจากสิวสเตียรอยด์หรือว่าสิวอุดตันต่างๆนะคะ คือยังไงอยากให้ลองใช้ดูเพราะว่ามันดีจริงๆ มันสามารถที่จะช่วยในเรื่องสิวเซียนสิวอุดตันแล้วก็แม้กระทั่งคนที่เป็นสิวสเตียรอยด์ก็ยังหายได้นะคะ
ใช่
คือทุกอย่างมันไม่มีทางลัดเนาะความสวยอะทุกอย่างเราต้องคอยดูแลคอยบำรุงแล้วก็ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันได้มาตรฐานนะคะ จะได้ไม่ต้องผิดพลาดแล้วก็สุดท้ายต้องมานั่งรักษาเนาะมันช่วงเวลาที่เราเสียไปมันไม่ใช่แค่เสียหน้าแต่มันคือเสียความมั่นใจแล้วก็หลายๆอย่างโอกาสหลายๆอย่างในชีวิตด้วย
มานั่งแก้ ใช่พูดเลยว่าตอนนั้นชีวิตไม่ดีเลย
เนาะโอเคงั้นเดี๋ยวตอนนี้จะ10 นาทีแล้วงั้นเดี๋ยวเราสองคนลาไปก่อนละกันแล้วเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย